สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับวันนี้ ครับอ่ะบรรยากาศคึกคักหนาแน่นนะครับโอ้ งัวใหญ่นะ ใหญ่คักใหญ่แน่ ร้อยห้าสิบบวก อืม อืม เอาท่านนั้นสามหมื่นหกนะ ให้กันขาดเลยตรงชาโลเล่นะครับสูงร้อยห้าสิบนะครับ สามหกกัน ขาดกันหลายว่า สาวใหญ่สาวใหญ่เจ้าบาทนะครับสาวใหญ่เนี่ย
เมียมันตัว
แม่ม่านเหรอครับ
ไปเด้อบ่
เดี๋ยวไปนะ โอ้ ปกผูใหญ่ พอพันอยู่ ไข่ใหญ่เลยครับ ไข่ใหญ่เลยพอพันอยู่นะ โอ้ วัวพอพัน วัว ครับ พอพันเหรอครับ
พอพันจ้า
อายุจักปีแล้วครับ
อายุสี่ปี
สี่ปีเป็นของพอพันสี่ปี เลยเลยเพียงหูนะครับ ค่ายน่าจะร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกครับ พ่อพันครับ ครับ เปิดเวลาไปไหนนะครับ
เปิดไว้หกสิบเก้า
หกสิบเก้านะสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งห้าแปดสี่
หนึ่งห้าแปดสี่เป็นงัวงัวอยู่ใส่ครับ
ว่าอยู่ราศี
นะอำเภอราศีสไลด์ งัวอยู่ราศีสไลด์นะครับอ่ะสนใจทางนั้นนะครับ ขากลับนะครับขึ้นนะครับไข่ใหญ่หรือไข่ใหญ่ไข่รอนะครับครับ นะครับ นะครับ ถ้ายืนกับพ่อเบิ้งได้นะครับสวยเราโหนกดีนะครับสูงใหญ่นะครับ เอานะครับ หูอยู่เด้นะครับล้นขุดเขาตัวแดงนะครับ นะครับเบิ้งกล้ามเนื้อพอใช้ได้นะครับกล้ามเนื้อขนาดกลางๆนะครับ ครับใหญ่ยาวนะครับใหญ่ยาวนะครับ ครับ เนี่ยเยี่ยมได้อยู่นะครับสี่ปีนะครับ ครับ ครับ อืม <laughs> มือหนึ่งเอาขึ้นมือหนึ่ง <laughs> เปิดสิบสามนะครับหมื่นสามนะครับ ขาดทุนโอ้ ครับ ว่างาม นะครับ งัวงามงัวงามเวียดนามก็ซื้อเป็นตีเป็นเนื้อมันนะครับแต่ว่านะครับข่าวลือกันว่าแบบว่า เวียดนามก็คัดแม่พันธุ์พอพันธุ์อยู่นะครับซื้อเป็นร้อยเนื้อแต่ว่าก็คัดพอพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นะ รุดเข้ามือเวียดนามมาหลายแล้วนะครับ นะครับร้อย ราคาน้องแดงเนาะ
เสียวอีหลาเสียว
หมื่นพัน
แปดร้อยไปเขาไป
เพียง
ไป
หมื่นพัน
สิบแปดร้อยเสียวพอจะขายให้ซื้อดอก เขาขาดทุนแล้วมั่ว ทุนมันสองพันนี่ บ่ทุนมันสองพัน
หมื่นพันเพียงครับ เจ
ถึงถึงถึง
เจมันให้หมื่นเจมันให้เพียงเพียงนะครับ ครับ ครับ ในในห้อยเพิ่นดันเอาอีกแปดร้อย <laughs> เพิ่นสิดันเอาอีกแปดร้อยครับ ครับแน่นดีขนาดนั้นกล้ามเนื้อสวยๆสาวน้อยสูงร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยสิบห้าบวกนะครับ ร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบแต่ว่าโครงสร้างเนื้อนี่แน่นนี่ดีนะแน่นตับนะครับ ครับโครงสร้างเนื้อแน่นตับแน่นตับนะครับ ครับแน่นตับแน่นตับ ครับ อืม ก็มีรอยเหลี่ยง นะครับ ย่างเหลี่ยง รอยเนื้อป่ะครับ ค่าเจ้าบาทนะครับเป็น
ตัวละสามหมื่นกว่า
ตัวละสามกว่านะ มีเบอร์ติดต่อบ้าง บ่ครับ บ่ครับ มันบ่อยากเป็น บ่ค่อยสะดวกไปส่งนะครับ ตัวละสามครับเปิดมาครับ ครับรอยเนื้อนะครับเป็นรอยเนื้อนะครับ หลักสามนะครับรอยเนื้อหลักสามนะครับสูงร้อย สี่สิบห้าบวกนะครับใหญ่ยาวนะครับราคาหลักสามนะครับ ครับ ครับ สมคาอยู่นะครับ ราคามาตรฐานนะครับ ครับ ในห้างเพชรบุรีนะครับเมื่อนี้มานะครับภาคกลางนะครับ เพชรบุรีมาหลายทีมอยู่นะครับเห็นสองสามทีมนะครับเพชรบุรีนะครับ แต่เก่าก็เห็นรถพ่วงประมาณหกเจ็ดคันนะครับ นะครับทะเบียนเพชรบุรีนะครับ รอยทางนี้มีให้เบิ่งบน รอยทางนี้มีให้เบิ่งบนครับ เอาได้กันแล้วเวียดนามได้แล้วครับได้กันแล้วนะครับดูกันนะ รอยหน่อยนะครับ โอ้โห โอ้มันขึ้นมานาง <laughs> เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันนะ เวียดนามซื้อจักบาทครับ
นั่งซื้อพัน สองพันเจ็ด
เศร้า หมื่นสองพันเจ็ดร้อย หมื่นสองพันเจ็ดร้อยร้อยนี่นะครับ ร้อยยี่สิบห้าบวกอ้วนๆนะครับ หมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะครับหมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะครับเวียดนามซื้อนะครับไปเวียดนามแน่นนะครับ หมื่นสองเจ็ดร้อยนะครับ
ขาดทุนมึง
ยังได้กันเพียงเพียงเลยมั้ง
เฮ็ดไปได้
สิบห้าร้อยทุกกันละ
ได้กันเพียงนะหมื่นหมื่นหมื่นพันห้าร้อยนะครับดัน ดันเงินได้อีกห้าร้อย <laughs> เจเป็นเจเป็นให้เพียงเพียงนะครับหมื่นพันนะครับ
เออเออครับครับสองครับสองครับ
ป๋าเพิ่นดันเอาอีกหาร้อยยังได้นะครับดันเอาหาร้อยเนี่ยหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับสาวหน่อยแน่นดีขนาดนั้น เอามือนี้ได้ขายดีนะครับมือนี้นะครับ ครับ ตลาดยโสนะครับราคานะครับตึงขึ้นนะครับราคาตึงขึ้นนะครับ นะครับ ราคาผันผวนขึ้นเล็กน้อยนะครับนะครับได้ขายได้ขายนะครับหลักหมื่นขึ้นขวบนี้นะครับ นะครับเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆได้ขายดีนะครับ รอยเนื้อนะครับ
ว่าเขาบ่ดีหรอกเงินนี่เนียนก็ได้
<laughs> เอาป่ามันว่ารูปขาดทุนขาดทุนนะครับ ขาดทุนคือเก่า <laughs> ได้ขายดีอยู่แต่ว่าขาดทุนคือเก่านะครับป่า ครับ ขาดทุนคือเก่า ครับ ครับมื้อนี้ได้ขายราคาสูงขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าขาดทุนอยู่ยังขาดทุนอยู่นะครับ ติดมือมาตั้งแต่นั้น นะครับ ติดมือติดมือมันขาดดุลนะครับสต็อกเก่านะครับซื้อแพงนะครับ ซื้อแพงขายถูกนะครับติดมืออยู่นะครับสต็อกเก่านะครับ ขาดทุนคือเก่า ซื้อมาแพงขายถูกนะครับโอ้ ขาดดุลหลายนะครับ
เขาเคยเลี้ยงเลยเจ้าว่าอยากให้เขาเลี้ยงร้องมึงจ่อยๆ
โอ้ป๋ามาซื้องัวเลี้ยงบ่ ได้ปะป๋ามันจะได้จักบาท อืม หมื่นสองมันได้กันนะ ป๋ามันจะไปเลี้ยงมันมากของจอย นะนะครับ สิบสองนะครับมือนี้นะครับ แม่แยกลูกท้องว่างวัวผอมวัวโครงสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับหมื่นสองนะครับ
นี่บอกไปเบิ่ง สายเลือด
สิบสองนะครับ
แม่บอกแม่พันราคาหมื่นสองพัน
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์หมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้าร้อย ไทยแลนด์
เลยหมื่นสองพันห้าเนื้อนี่ใกล้นี่เป็นของกรุงเทพเนื้อ
นะครับ
เนื้อ
อ่ะ ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับป๋า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งหนึ่งพี่น้องไทยแลนด์นะครับ
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์สูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยยี่สิบบวก
ครับร้อยยี่สิบนะครับ โอ้ครับมือนี้ยัดเต็มพ่วงอันเนี้ยเอ้ยเต็มสิบล้อนะครับ
ไทยแลนด์
ก็แน่นแน่นคักนะครับ ไซส์ร้อยห้าสิบนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบ
ไทยลาว
ครับ ครับ เบื้องหน้าเพิ่นออก ข้างแข็งเนี่ยไปใส่นอนี่เนาะ มาไปใส่นอนี่เนาะ แน่นเต็มเต็มลำนะครับ ครับไซส์ใหญ่นะครับสื่อร้อยเนื้อไซส์ใหญ่คู่ตัวนี้ อ่ะเต็มลำนะครับไปกาญจนบุรีนะครับ ครับกาญจนบุรีนะครับไปแล้วนะครับ ครับแน่นนี่รีมันหน่อยนะครับไซส์ร้อยห้าสิบบวกนะครับ หนุ่มใหญ่ร้อยห้าสิบบวกนะครับ เต็มลำเลยนะครับ กาญจนบุรีนะครับทะเบียนรถนะครับ นะครับคึกคักนะครับวันนี้นะครับขายดีนะครับจะขายอยู่นะครับ
ให้ยืม
คุณไม่đẹp thì mà em trả tôi.